SWD CHANEL
มันไปแล้วบอกว่าไอ้ลูกสองหรือว่ามันอยู่ใน
โรงพยาบาลด้วยไอ้เหี้ย
โรงพยาบาลปะวะ
เช็คเลนน้อย
โรงพยาบาลเหรอ ผมอยู่ข้างโพสต์ตรงกลาง
อุ้ยปืนกู โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่หลังหลังหลังโรงพยาบาล แตกลบสามอุ้ยเหี้ยผีตบ
กอริลลาดับสองตัวเพื่อน
ผีตบ
วิ่งมาวิ่งมาผีตบวิ่งมา
ตายแล้ว
ตายแล้ว
กูยิงบวกกับมันเลือดกูเหลือตีแล้วผีตบกูเฉยเลยพอกูยิงมันตายอ่ะ
ตีไปไหนวะ
เจียงวะปืนมา
เฮ้ยพี่
ให้หมดเก็บให้หมดไป ไปไปไป
เซฟกันมา อีกสามตัวกอริลลาสี่ตัว หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่เห็นคนว่ะ
ตรงไหน
หน้าโรงพยาบาลน่ะตรงกลาง
เดี๋ยววนไปดูให้
อ่าไปแล้วแหละเพื่อน
ตรงไหนเห็นตรงไหนกินน่ะหลังโรงพยาบาล
เมื่อกี้กูเห็นเออมันวิ่งเข้ามาหลังโรงพยาบาลแหละมันน่าจะไปแล้ว
ไม่เห็นมีใครเลยเพื่อน
เห็นใครปะ
ไม่มี
น่าจะไปแล้วแหละเรารีบต่อเซฟดีกว่าปะ
ไป เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะ ว่าแล้ว
ใครโดนใครโดน
ตำรวจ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 หลังตำรวจหลังตำรวจเออตายแล้ว
ตายเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ละตายแน่ครับ
แตกลบสาม
เออ
ต้องงี้ดิ
ยังยังยัง
ต้องงี้ต้องนี้ วี เอส เอส วี เอส เอส ไปเก็บมาไปลุ้นคืนมา
เฮ้ยระวังคนหนึ่งนะเว้ย
มีอีกเหรอ
เหมือนจะเห็นมีคนหนึ่งแต่ไม่ต้องรู้หรอกปล่อยของนั่นแหละเดี๋ยวพี่เก็บเอง พี่ก็ไปเก็บ
หลุดไม่ได้เลย
รู้ไม่ได้หรอก
แฟงอย่าให้ตายนะอย่าให้ตายประเด็นอ่ะ
ทำตายทำตาย
วี เอสศักดิ์ศรีทีมเรานะเว้ย
ตัวต้องตอบ เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวกูไปรู้เอง มึงเจออะไรเนี่ย
สองหนึ่งสองสองหนึ่ง เช็คซ้ายขวาให้ดีหน้าหลังอ่ะดูไว้รอบๆ
เช็คไว้ก่อนเช็คไว้ก่อน ว่าแล้วกูเห็นคนแวบๆไม่ต้องใช่แน่เลย เมื่อกี้มันยศอะไรวะตำรวจวะ
ตำรวจตำรวจดิบูตี้ลบสาม เรื่องผิดคนแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอโดดขึ้นมายิงนั่นนะ
เออดิ ไอ้เหี้ยเกิดที่แบบกูพ่อตายเหรอ
เกิดไหนเนี่ย
เอาเฮียเอาเฮีย เฮียเกิดมาเกิดซ้อนกูอีก
มีคนเกิดซ้อนเหรอ
เออผู้หญิงเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ ปืนก็ไม่มีเอาลงมาตัวเปล่าเลย
ไอ้เชี่ยแล้วไง ไอ้แฟรงค์รูทของไป
ไปออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
รูท วี เอส เอส รูทกอริลล่ารูทของสำคัญไว้ก่อน
โหพี่
อะไร อะไร
เดี๋ยวจะเดินไม่ออก
ป่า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 
เยอะเวลาแบงค์เยอะ
เอาเสื้อเกราะมาใส่เองก่อน นั่นไง
อุ้ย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 
นั่นไงกูบอกแล้วลงยังอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยผมร่วงหลังผม
ไอ้เชี่ยไม่ตาย ตายลบสาม
ร่วงร่วงโอเค เดี๋ยวผมเอาอีกตัวไปเก็บ
โอเค
เวนตายกันใหญ่แล้วเนี่ย
อยู่อะนะกูถึงแล้ว กูไม่มีอาวุธกูช่วยไม่ได้นะเว้ยต้องดูแลตัวเองก่อนนะดูอาวุธก่อน
เติมหน่อยนะ
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
โอเค
เฮียตายกันหมดเลย เฮ้ย เร็วหัวแคนเร็วๆหน่อย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วี เอส เอสพี่อยู่ตรงศพผมอ่ะ
พีเอสมึงตกไปแล้วนะ
อยู่ตรงศพผมอ่ะ
เออ
เอา
เมื่อกี้ยิงตัวอะไรตายยังไม่รู้เลยอ่ะ
เหลือสกาแม็กของผมไว้ให้ด้วย
บัณฑิตหรืออะไรไม่รู้อ่ะยิงไปแล้วอ่ะ
โอเค
เฮ้ย เสือกยิงกระสุนหมดกระสุนแม่งถึงหมดแม็กก่อนรีบยิงสาดตะกี้นี้ไม่ได้เล็ง
มีกระสุนเหลือปะล่ะ
โอ้ยเฮีย
อะไรวะ
ผีโอ้ยนั่นไงโอ้โหกูบอกแล้ว
ไอ้ตา
กูบอกแล้วมาจริงด้วย
เยี่ยปืนก็ไม่มีด้วย หาแล้ว
หายไปเฮีย